ก็สวัสดีทุกท่านนะฮะ วันนี้ผมจะทำการมารีวิวตัวละครใหม่ก็คือ Large Laser Cameraman ผมจะทำการนำเจ้า Large Laser Cameraman ไปลงด่านนี้โดยเป็นโหมด Nightmare นะว่าจะผ่านกี่ wave เดี๋ยวผมเนี่ยจะเปิด auto skip ตลอดเลยคือผมไม่รู้นะบางทีผมอาจจะปิดบางก็มีแต่ส่วนใหญ่ผมจะเปิดตลอดเลย โอเค แค่นี้แล้วกัน แล้วก็ไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า มา
ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค เราจะเลือกโหมด Nightmare นะ เป็นโหมดที่ยากที่สุดแล้วผมก็จะเอาตัวละครใหม่ ซึ่งตัวเนี้ย มันชื่อว่า Large Laser Camera มันเป็นตัวที่ถูก add เข้ามาในอัปเดต episode 67เอ้ย episode 69 นะฮะ ก็คือ episode 69 โอเค มา ก็เริ่มวางเจ้าตัวเงินไปก่อนเลย แล้วก็ต่อ ก็มาเริ่มต่อเลยฮะ ก็คือตอนนี้ wave 4แล้วใช่ไหม ผมก็วางตัวแรกไปเลยทีเดียวตัวแรกมันก็จะเป็นแบบดับถือว่าตีค่อนข้างไว 0.25 แล้วก็ถือว่าเป็นตัวต้นเกมได้เลยแต่คือใช้เงิน 450 คือแม่งต้องหาตัวไหนมาแบบแบกก่อน มันก็ค่อนข้างดี คือถ้ามันเป็นอย่างนั้นอะแต่ปัญหาคือไอ้ตัวเนี้ยผมมองว่า damage มันก็ไม่ได้ มันก็ค่อนข้างเบานะ เอาพอไปกับ damage บอสเนี่ย อะ เห็นได้ชัดเลยว่าบอสเลือดลดได้แบบช้ามากๆ ถึงมันจะเร็วก็เถอะ ฉะนั้นต้องอัพเป็นขั้นสูงๆ damage คือถ้ามัน damage หลักพันขึ้นมันถึงจะดี แต่ถ้ามันไม่ถึงหลักพันมันถือว่าไม่ค่อยดีนะ อันนี้ผมว่า แล้วก็มีอีกอย่างก็คือสำหรับไอตัว Large Laser Cameraman ในใจของผมนะ ผมมองว่า มันยังมีตัวอื่นที่ดีกว่านี้คือพวกไททันเนี่ยดีกว่าอยู่แล้ว อ่ะ คือมันเป็น mythic ออกแนวไปทาง พวก mythic ที่แบบ คล้ายๆคือมันก็คล้ายเชิงกับพวกกิชหรือเปล่า คือพวกกิชเนี่ยมันเป็นตัวที่ไม่ใช่ไททันแล้วคือมันเป็นระดับ mythic ด้วย แล้วคือกิชเนี่ยมันไม่ได้โหด มันเป็น mythic ที่แบบไม่ได้โหดมากไอตัวเนี้ยก็คล้ายๆกับกิชแต่รู้สึกว่าแม่งดีกว่ากิชอีก อันนี้ผมยอมรับตามตรงว่าแม่งแบบ คือวิธีแล้วคือวงค่อนข้างกว้างเลยนะไอตัวนี้ดาวตีก็ค่อนข้างไว คือเป็นตัวที่ตีไวที่สุดแล้วสำหรับไอพวก mythical อะถ้าเกิดผมจำไม่ผิด คือมันเป็นตัวละครที่เร็วที่สุด แล้วคือมันสามารถเหมือนกับ มันสามารถเอามือมาบล็อก stun ได้เหมือนกัน อันนี้ผมพอเห็นอยู่ แต่คือมันก็โดน stun ได้ คือมันไม่ได้แบบ anti stun 100%แบบไอ้เจ้าตัว Shield Cameraman คือ Shield Cameraman เนี่ย คือเป็นตัว unstun 100%เลย แต่ไอ้ตัวเนี้ย มันโดน stun ได้ แต่มันก็ยังมีการป้องกันอยู่ระดับหนึ่ง เห็นได้ชัดว่า เห็นไหมว่ามันเอามือมาบล็อกตัวระเบิดได้ แล้วก็ต่อมาก็คือแบบ Damage ของมันตอนตันเนี่ยก็จะใช้เงินประมาณ 5,000 โอเค ตอนตันปุ๊บใช้เงิน 5,000 แล้วก็ความเร็วในการโจมตีก็จะอยู่ที่ประมาณ ก็คือ 0.1 วิ damage เนี่ยก็จะอยู่ที่ 1,400 ซึ่ง damage เนี่ยก็จะประมาณว่า คือมันแบบ ผมว่านะ คือมันตีไวแต่คือ damage มันแค่1,400นะคือ แต่พอไปตีกลมๆเป็น DPS ก็อยู่ที่ประมาณ 14,000 DPS อยู่ที่ 14,000 ซึ่งมันก็แบบ mythic บางตัวค่อนข้างเยอะ แต่คือมันก็แบบเรื่องจำนวน DPS นะผมมองว่ามันค่อนข้างเก่งพอที่จะเป็นระดับ mythic ได้ อ่ะ คือพวกระดับ Exclusive เนี่ยจริงๆมันก็โกงเหมือนกันแหละ แต่คือผมว่ามันก็มีจุดอ่อนของระดับ Exclusive แต่ละตัวเหมือนกัน อย่างเช่น Large Laser Cameraman เนี่ยผมมองว่ามันแบบตีค่อนข้างไวแล้ววงมันค่อนข้างกว้างด้วยพอมันเป็นรูปแบบเลเซอร์เนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างดีสำหรับต้นเกมเลย คือถ้ามันมาในรูปแบบที่แบบใช้มือตีเนี่ยผมมองว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือตอนเนี้ยณเวลาปัจจุบันตัวเนี้ยมันแบบ เป็นระดับ mythic มันไม่ใช่ระดับ godly ก็ไม่แปลกที่มันจะไม่เก่ง แล้วคือที่มันใส่มาเป็นระดับ mythic เนี่ยเพราะว่าผู้พัฒนาเขาเนี่ยแบบเห็นว่าหลายตัวเนี่ยไม่ใช่แทบจะไม่ใช่ mythic เลยด้วยซ้ำอ่ะกลับมาที่เดิมเนี่ยคือตอนเนี้ยผมมองว่าจริงๆมันก็ยังรับมือไหวอยู่แล้วคือ ตัวเนี้ยราคาอัพแม่งโคตรถูกคือเป็น mythic ที่อัพถูกที่สุดผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่กิชเนี่ยก็ถูกเหมือนกันนะแต่คือตัวเนี้ยแม่งถูกมาก คือถ้าเทียบกับไอ้พวกตัวละคร mythic อื่นๆ ผมมองว่ามันก็ถูก คือเรียกง่ายๆว่าแม่งถูกกับตัวชาวบ้านเขาคือแม่งเป็น mythic ที่ถูกที่สุดแล้วมันแล้วก็ค่อนข้างดีด้วยคือผมว่าดีกว่ากิช Cameraman อีกกิช Cameraman เนี่ยคือมันค่อนข้างเก่าแล้วมันก็ไม่แปลกที่มันอาจจะไม่เก่ง แต่ผมมองว่าไอ้พวก UTC หรือ Cinema Man ที่เป็นระดับ mythic นะ ผมมองว่าตัวนั้นเนี่ย มันยังเก่งจนถึงทุกวันนี้เลย คือมันแบบไม่ได้กากลงคือมันแบบนั่นแหละ แล้วก็ต เอาว่ามันมีตัวที่แบบไอ้พวกตัวไททันเนี่ยแม่งแบบดีจนถึงทุกวันนี้ แต่ผมเห็นว่าอัปเกรดไททัน Speakerman เนี่ยเริ่มไม่เห็นคนเอามาใช้กันแล้ว คืออาจจะเป็นเพราะว่านั่นแหละคือมันกาก แล้วคือถ้าเป็นเทียบกับไอ้พวก UTC เนี่ยคือมันยังมีคนสนใจเยอะมาก คืออัปเกรด Titan Cameraman เนี่ยผมว่ามันเป็นตัวค่อนข้างดีคือ มันมี damage ไฟเผา ซึ่ง damage ไฟเผามัน slow ได้แล้วก็ทำ damage สูงด้วยอะกลับมาที่เดิมไอ้ตัวเนี้ยมันก็เริ่มรับมือไม่ไหวแล้วเห็นได้ชัดเลยคือมันแบบ ถ้ามันอัปเกรด Titan Cinema Man เนี่ยถือว่า wave ท้ายๆเนี่ยค่อนข้างง่ายแล้ว แต่คือเนี้ยหลุดเข้าไปเลย แล้วก็แตกก็แตกอยู่ที่ประมาณ wave 45 ไปสำหรับ ผมว่า Large Laser Cameraman เนี่ยก็ค่อนข้างดีเลย แต่ก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าระดับ Godly เพราะมันเป็น mythic นะ แค่นี้ก่อนแล้วกันสำหรับอัปเดตใหม่